นี่เดี๋ยวดูพี่เห็นอะไรไม่รู้นี่ เนี่ยมึงเห็นเหมือนกูไหม เห็นแล้ว
เฮ้ยอูด
ซ่อมเลยไม่สนลูกใครด้วยโดนนายกหรือเปล่าไม่รู้เด้อไปไปน้องก่อนออกปะ ลา ปันตึงใจในหัวใจ หา คิดถึงเดี๋ยวเฮ้ยแล้วรถมันแรงจังอ่ะอู้ดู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  อู้
เฮ้ยพี่ผมจะตาย
อ๋อ It's okay
ไปด้วย
ไปด้วยกันไหมครับ
feeling good อนายนับนงไปเนย
ไป ไปด้วย
นงไงเนยนับโนตเนมนับ
อะ
นูนูนานหน่อยนานนะ
ไปด้วย
เนี่ย <coughs> ไปไหนครับไปไหนล่ะครับ
น่าขอขับหน่อยอ่ะ
มันต้องขี่ครับอูดอ่ะ มันขับไม่ได้
สุดขี้
ไหว
ไม่ลายเรือนบอกเลย
ไปก่อนเราเจอกันว่ะช้าหน่อย ในซัด เฮ้ยเอา
โอ๊ย
เฮ้ย
ไปไม่ถึงไหนโดนเลย
รถพัง เร็ว มีกล่องวะ
พี่อูดเจ็บแล้ว
มีกล่องวะกลับไปหาตำรวจไปง้อก่อน ตำรวจครับมาง้อครับมีกล่องซ่อมไหมครับ
เดี๋ยวซ่อมให้ครับ
เอ้ยน่ารักมากครับ
ต่อล้อรถต่อล้อรถต่อล้อ
เอาแม่ง
อย่าพี่ผมหลอกเล่น
เอาหน่อยซะมั่ง
พี่ผมล้อเล่นพี่ผมล้อเล่น พี่ใจเย็น
เอ้ย ว่าไงครับว่าไงครับ
ด่าขโมยรถตำรวจ
ใจ
เออกดผิดครับ
จ่อแล้วนะ
เฮ้ยโทษครับ
เช็คสภาพรถเฉยๆครับ
พี่อย่ามาขโมยรถตำรวจนะ
เช็คสภาพรถเฉย
รถอะไรนะครับ
ต้องรถด้วย
จุนดูงามจุนหนึ่งจุนหนึ่งจุนหนึ่ง
ๆโอ้ย